ครับสวัสดีครับ เช้านี้ก็ยังอยู่ที่ตลาดเสียมเรียบนะครับดูการคมนาคม การประกอบอาชีพ ถนนหนทางนะครับ ก็ทางลาดยาง มีรถราแม้แต่เช้าๆก็ยังจอดแช่นะครับ ธนาคารที่เห็นอยู่ก็มี หลายสาขาที่มาตั้งอยู่ที่นี่นะ หลายสาขาธนาคาร เช้าๆในตลาดสดก็กับข้าว สารพัดนะครับอาหารสดอาหารแห้ง ผักเนื้อสัตว์ สามล้อนี่ก็ออกหากินกัน วิ่ง กันแต่เช้าตอนนี้นักเรียนยังได้มีเดินทางอยู่นะ นักเรียนยังมีเดินทางอยู่
ใส่อันนี้ได้ไง เอาสมุดเอาอะไรไง
รถก็วิ่งกันคนละเส้นทางนะครับเพราะว่า ยังใช้ ระเบียบกฎจราจรของระบบฝรั่งเศส สถาบันการเงินสถานพยาบาลนะครับ ก็มีเกลื่อนเมืองเหมือนกัน มีสินค้าไทยมาขายเหมือนกันนะแล้วก็สินค้าฮิต ตรงนี้ดูว่ามีธงชาติของหลายๆประเทศอยู่
มันโรงเรียนใหญ่ที่สุดเขมรน่ะสุขาโรงเรียนสุขา
โรงแรมนะครับโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของเขมรนะครับ
สถาปนีมาก็นอนนี่นะ
อังกอร์นะสุขาอังกอร์นะครับ
เอาโก้สุขาสุขา นี่ไง โจโจตามเราเราโจตามเราเรียน วัด
เขาไปหิ้ววัดบางก็ได้เนี่ย
น้อยที่สายสินยังไม่
โรงแรมที่พักนะครับ ดู ภาพในโรงเรียนนะครับเข้าห้องเรียนกันหมดแล้ว ครับดูภาพในโรงเรียนก็8 โมงนะครับนักเรียนเข้าห้องเรียนหมดแล้ว ก็จะเลิกเรียนนะครับ11 โมง เรียน2กะนะครับ กะเช้า7 โมงถึง11 โมงกะบ่ายบ่ายโมงถึง5 โมงเย็น กะนี้ก็คือคนละรอบนะไม่ใช่คณะเดิมไม่ใช่ชุดเดิม
มาตอนมาหรอ
นักเรียนยังไม่ได้เข้าห้องเรียนนะครับ ยังไม่ได้เข้าห้องเรียนกำลังจะปีนเข้าไปนะครับเลยเวลาเรียนแล้ว ครับก็ ออกมารับเงิน นอกโรงเรียนก่อนนะครับรับเงินจากผู้ปกครอง ไว้กินข้าวกลางวัน ก็รับตังค์แล้วก็จะเข้าโรงเรียนแล้วนะครับ เข้าเรียนแล้ว ก็ตรงนี้เธอทำได้เพราะว่าเป็น คนที่เช่าที่พักอยู่ ตรงบริเวณนี้นะครับ ครับโรงแรมที่พักก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ครับโรงแรมที่พักอยู่ใกล้ตรงนี้เอง มีสระว่ายน้ำ และพักอยู่ข้างบน จากที่พักผ่านประตูไปก็จะเป็นโรงเรียน เป็นหลังคาสูงนั่นคือศูนย์ราชการของเสียมเรียบ ก็ต้องขอยุติ รายงานทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ